มีเงินเป็นได้ซื้อไว้เด้แล้วนี่ก็เห็นว่าคนไปน้ำบังไฟหลายพะนะ มันเลยสนามงัวมันเลยบ่คึกคักปานใดว่าซั่น <laughs> แต่บังไฟก็คักเด้พี่น้องว่านผมก็ไปเมืองบังไฟเนาะก็ใครอยู่ เฮ้ยพอลุงว่าตัวนี้วะ
บ่ครับ
อ๋อ เฮ้ยตัวไหนตัวนี้วะ
สองตัวครับ
นี่ตัวนี้เห็นวะ
ตัวนึงครับตัวนึง
ตัวนี้กับตัวใหญ่นี่วะ
ครับ
อ๋อนี่เปิดร้านมันเลย
อันนี้เปิดใส่35
อ๋อ35โอ้35เนี่ยโอ้สีตัวนี้ผมมักเด้งัวสีจังซี่งัวสาวอีกตั้งหาก35แม่ใหญ่เด้
ไม่ใช่เปิดไปหาที่คอท้อง
หาที่เก้าทบผสมแล้วอีกตั้งหากทองอีกตั้งหากทองได้จักเดือน
การท้อง 4 เดือน
ประกันอีกตั้งหากทอง4 เดือน
ท้องที่ F68
KF68 อีกตั้งหากตัวใหญ่เด้พี่น้อง55ก็ร่องได้อีกตั้งหากว้ามันถ่วมหัวผมมันตัวนี้ไหม โอ้ตัวใหญ่เด้พี่น้องตัวใหญ่เด้ ใหญ่ ใหญ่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  ตัวเป็นตาสื่อครับพี่น้องงัวตัวใหญ่ดี งัวตัวใหญ่ดี แข้งขาดีพอโอ้ โอ้มันบาซิ่นแม่นบาซิ่นบ่เฮ้ย
ลูกกระทบครับ
อ๋อลูกกระทบบ่นี่อ๋ออันนี้แม่กระทบลูกกระทบเนาะลูกกระทบนะป๊าดสูงเลยท่วมหัวพี่น้องนี่ พูดน่ะอ๋อตัวแข้งขาดีครับ แข้งขาใหญ่ โอ้ผสมแล้ว นี่อันนี้ก็งามของเรา แม่สาวเอาเบอร์โทรบ่ลุง
063
063
039
039
6161
6161เนาะแต่มันยั่งก็ว่ากันไปบ่ยั่งก็โทรเช็คโทรถามเนาะ ไอ้เนาะนี่ล่ะงัวเรา มื้ออื่นสมปล่อยไปบ่นี่
ไม่ได้ไปครับ
อ๋อบ่ได้ไปเราก็สิอยู่โซนทางร้อยเอ็ดนั่นบ่
แน่นครับ
อยู่โซนร้อยเอ็ดก็สิไปร้อยเอ็ดสารคามยโสเนาะ
สารคาม ยโส
นี่ละพ่อเราก็ จังไปย่างหาเราแล้วเนาะ งัวเราก็อยู่คอกก็หลายอยู่เด้ โทรเช็คโทรถามเราเด้ออ่ะ ไปร้านไหนเนี่ยอ๋อนี่ก็อีกแม่นึง
39พอ
ฮะ
39
ว้า39ลูกก็มางามเลยโอ้ งัวสาวน้อยงามครับงัวสาวด้วยเนาะเนาะ
หัวสาวครับ
โอ้นี่งัวสาว
ผมเคยออกของเสียเขาจะออก
39ป่ะนะ โอ้นี่เราเอามาลำลองสิเนาะ ส่วนมากเราก็จะเป็น
มาต่อรองกันได้ครับ
เราห้อย ของงัวแล้วขอกเราหลายดินี่ดูท่านี่แม่นบ่เราออกมาลำลองนี่นี่ คุณ39แข่งขาดีงัวสาวเอาเบอร์โทรเบอร์ไหน
091ครับ
091
ครับ935
935
4469ครับ
4469นี่ละห้อย เพิ่นก็เอางัวมานี่คุณโอ้กินหญ้านั่นก็กินมานี้หญ้าไปแปะก็กิน โอ้กันหญ้าไปแปะสิกินมันสิว่าสิอึดมันสิว่าสิอึดหญ้ากิน
ครับ
<laughs> โอ้
เก่ง
เออจริงจริงจริงโอ้นี่ล่ะ
ยังห่วงฝูงอยู่หัวจะออกมา
เอามาตัวเดียวนี่มา
เอามากับไว้ครูคมหนึ่งครับ
อ๋อนั่นครบหลายไปเลยกล้วยตัว
คมเนี่ยเปิดไว้46ครับ
อ๋อ46แม่ลูกอีกร่างหักลูกแม่โอ้46ก็เป็นเต่าอยู่เด้พี่น้อง ควายเนาะนั่นน่ะเบอร์โทรเดี๋ยววันนี้ทายควายเนาะถ้ามันยั่งก็ว่ากันไปว่ายั่งก็โทษเช็คก็ถามเนาะเพราะว่าควายเราก็เอามาขายนะ คันมันยั่งถ้าว่าอยู่คอกเงายั่งก็ให้ปัญหาไม่ก็แบบได้นี่ก็ควายเนาะพี่น้อง ควายกระบือเนาะภาษาหนึ่งก็เอิ้นกระบือ อันนี้ลูกแม่อีกต่างหากเด้เนี่ย ลูกแม่อีกต่างหากอ่ะ
มันลูกใน ลูกสองตัวแล้วถ้าผสมก็จะได้ตัวที่สามทันเลย
ได้ลูกสองตัว ผสมก็ได้ตัวที่สามลูกสองตัวแล้วมั้ง
ครับผมตัวนี้ตัวที่เป็นตัวที่สอง
ตัวที่สองลูกตัวท้องขันแม่นผสมก็คืออยู่ในสามตัวที่สามอยู่ในท้อง
แต่ว่ายังไม่ทันผสมดอกเพราะว่าไว้
นี่พระท่านสมอ่ะนี่แหละขันมันยั่งกับว่ากันไปเนาะบ่ยั่งกับโทษเช็คตัวถามเด้อง่วงเล่าเนี่ย
ลูกมันกำเนิดว่า
ง่วไอ้ง่วไส้เราก็มาเนาะมาลำล่อง พูดมือหนึ่งก็กำลังเกี่ยวลงรถเลยพี่น้องมาท่านนี่เด้ คนก็เลย พูดง่ว หลายมาเลยเนี่ย
ว่าจะได้52
สวัสดีครับอีฟอ52คนนะ แม่ลูกอ่ะ
แม่บอก
โอ้อ้าว มีคนเขาหาอยู่เด้
ฮะ
ง้อแดงง้อขาวออกลูกเป็นง้อแดงนี่เขาอยากได้อยู่เด้นี่ ง้อขาวออกลูกเป็นง้อแดงพี่น้อง
มันเก่งอยู่แล้วมันจังออกจริงเนาะ
จังว่าเขาว่าฝีมือดีไหม <laughs> กันในมวยกันว่าฝีมือดี <laughs> นี่ง้อขาวออกลูกเป็นง้อแดงผู้หาง้อขาวออกลูกเป็นง้อแดงกับมึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละหามันนี่เนาะตัวลูกกับตัวงามดิตัวใหญ่พร้อมมึงเนี่ย พูดล่ะหลังเปเล็บเสียบหลังกำลูกซ้ำกับลูกพอพันธุ์นี่ พันอย่างนอนนี่นอนลูกเนาะ53มาดิ โอ้เป็นตาเอาอ่ะพี่น้อง นี่เลี้ยงไปมันได้ลูกจักตัวเด้อแม่นี่ นี่พอลุง ฮะ ได้ลูกตัวแล้ว ได้ลูกจักตัวแล้ว
เป็นตัวสองอยู่มั้ง
อ๋อนี่ลูกตัวสองเนาะอีพ่อเก่ามากันพูดละโอ้หญ้าก็กินหญ้าลักหน้าบ่หญ้ายังก็กินป้าโท
โอ้ยเก่งเลย
โอ้กินเรื่องดีขัดอีกตั้งหากว่าเอาเบอร์โทรอีพ่อ
061
061
169
169
2947
2947
สนใจก็
สนใจก็โทรมาเลยโทรเช็คก็ถามเราเด้อนั่น
โทรมาเลย
เราก็สิได้ขายได้แนวงัวเดินด่างเนาะ
ว่าขาวออกลูก
งัวขาวออกลูกเป็นแดงนี่พูดมา
เจ้าบาทอ่ะ ว่าจะได้52
อ่ะเอาติดต่อติดถามเราเด้อคุยกันได้อีกต่างหาก ส่วนงัวกำลังสีลงจากคอกเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ตัวงามๆบาดนี่โอ้ คนก็เริ่มเด้อพี่น้องเริ่ม นี่แต่ว่าคนว่าไปน้ำมึงไฟหลายพะนะแต่ว่าพวกพ่อค้าก็ออกคือเก่า ออกมาสนามคือเก่า อ่ะจูงเข้าไปมันก็ฟันเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อตัวใหญ่ตัวอ๋อตัว คอกนี่มีแต่งัวใหญ่เนาะ เอาเพิ่นเอาลงรถใหม่เดี๋ยวฝากไว้นี่เพิ่น ผู้เพิ่นมาหาซื้องัวกับมาเด้ มาหาซื้องัวกับมา เพราะแม่นสีแม่นได้กันบ่นี่เอาขึ้นรถตัวต้น เรียบร้อยเลยนี่ เรียบร้อยแล้วไล่ขึ้นรถแม่นบ่ เรียบร้อยแล้วบ่นี่ เอาขึ้นเตรียมไปส่งกันเลยเด้นี่เรียบร้อยแล้ว เอาไปไล่มันขึ้นมันดีตื้น เรียบร้อยแล้ว
โอ้นี่ว่องดี
มาซื้อพอ
ขาย
เฮ้ย งัวให้ตัวไหน
โอ้ยตัวน้อยๆเนี่ย
หลายไปนี่น้อยแน่ๆน่ะแม่ใดอีกแม่หนึ่ง
อีเล่
แม่เนี่ยตัวโอเล่พุ่นน่ะหลายไปไหน
42,000
42,000นี่น้อยนี่ดิ
น้อยไร่ละ33,000
33,000
13,000แต่ละตัว
ห่วยงัวไปถึง20,000น่ะ13,000
แม่นี่มูลเครื่องรถนี่
โอ้ห่วย
ไร่ละ13,000
โอ้ห่วยอย่างจังสิมาถือแกงัวหมื่นกว่าบาทไปนี่ไหม
โอ้หมื่นกว่าบาท
โอ้13,000มันก็ดีพอนี่เอาไปเลี้ยงนี่ โอ้ยมันซ้ำคอกยี่นี่เนาะ ขี่ก็ใส่ความ <laughs> งัว13,000ต่อไปต่อมาสิบ่ได้สวนซะบ่พอ <laughs>
บอกว่าถือ
ก็แล้วแต่เล่าดอกว่าเว้าไปผมก็เว้าไปเนาะอีพอเนาะ เพราะว่าบัดห้าบ่ถือบ่ถือกันบ่ถือคอเขากินบ่ที่ที่เพิ่นว่า
ไล่คนหัวตัวขึ้นได้ทำ
นั่นนะนี่อันนี้มันก็เดียวไปส่ง
เตะหัวหน่อยหัวขึ้น
อันนี้ก็ตัวละ13,000เนาะ 13,000 13,000บาไอเล่เท่าไรไอเล่นั่น
หัวเนี่ยมันร่วงกันไว้ตัว เล่42,000
42,000เอาเบอร์โทรเดี๋ยวผมอยู่ไทย
หำเบอร์โทรวันนี้หำ
061 223 9252นี่ละ9252ป่ะนี่เนาะไอเล่นี่เนาะเท่าไรก็
42,000
42,000นี่โอ้ไอเล่42,000พี่น้อง นี่ละโทรเช็คก็ถามเด้อเบอร์นั่นละ ถ้ามันยั่งก็ว่ากันไปเนาะมันยั่งก็โทรเช็คก็ถามเนาะ เนาะนี่ละง่วงเล่านั่นอันนั้นก็ตัวละ 10,000 กว่าบาทนั่นผู้มีเงินหน่อยก็ โอ้ซื้อไปจุใส่บุญของไฟคือเนาะ
ไปซื้อไปเลี้ยง
ซื้อไปเลี้ยงซื้อไปจุซื้อไปเลี้ยงกันนี่วะพี่ นั่นเรียบร้อยเลยเดี๋ยวรถงัวไปส่งกันเด้อพี่น้อง นั่นเรียบร้อยเลย วินว่าวัน นี่ยกข้างหลังนี่เขียนอะไรข้างหลังนี่ นี่งัวหลายอยู่ดิโอ้หอยนี่คือยัง มีคนมาหุ่มแล้วคักแต่ว่าสิโอกาสดีไปไทยคือสิ บ่เศร้าจักเทียอันนี้ก็สิบ่แม่นแล้วหรอก อันนี้ก็สิเรียบร้อยกันละมั้งนี่ เปิดร้านไปเลยเนี่ยไอ้
ตัวนี้เปิดไว้30,000ครับ
โอ้30,000บ่ถึง30,000ต่อไปต่อมาก็สิรอด30,000อยู่เด้ ตัวงัวไหม งัวถือเนาะโอ้งัวเป็นตาสื่อ เป็นตาสื่อเนาะเอามาตัวพ่อลุง
ตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียว30,000เนาะต่อรองได้อีกตั้งหากเอาเบอร์โทรเบอร์ใด
085
085
508
508
7673
7673นี่แหละเบอร์โทรเรา
เกษตรวิสัย
เกษตรวิสัยมันยั่งกับว่ากันไปมันยั่งกับโทรเช็คก็ถามนะครับอ่ะสวัสดีครับหัวหน้า
ครับผม
เป็นไดก็ยังหัวที่เห็น
นี่แต่มัน
มันมีคนมาหยอเนี่ยไปมีโอกาสแล้วใกล้แล้วมันปะ ใกล้สิล้นเรียกม่วง
อ๋อ
ใก
แต่ว่า
ล้สิตกปักแล้ว
ไปหน่อยก็หนีวะแม่นเตะ
ว่าเท่าไรกันนี่
ว่าหาหกครับ
เดี๋ยวนี้ใหญ่หรอก
56วอด
แต่ว่าเมิดหลาย
ง่วงมันเป็นตะสื่อเนาะ
ซื้อนมให้กิน
จะสี่ครับ
มีแต่แม่ใหญ่ ราคาก็วางหาเลย
ไป
ปกติตัวกี่มัน
แต่เล่นโตนมัน
แสน
800,000มัน 90,000โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
ขา
ตัวละหมื่น
ไปกินนมเดี๋ยวนี้เห็นคนบ่ได้
เนี่ย ของเจ้าวะ
แม่
โอ้อันนี้15,000พะนะโอ้โห
ผมย่าง 20,000
โอ้โอ้อันนี้15,000ป้าโถอันนี้15,000โอ้ผู้ใดอยากกันเอาบุญลงไฟก็มาเอาเด้อเนาะ
ก็เดินนี่ก็รับ
จับได้ จับได้สามคนนี่ จับได้สามคนผู้ละ500มันก็ได้ถึงตัวบุญลงไฟนี่15,000นี่โอ้ยบ่ผมก็บ่อยากเว้าบาปมันเนาะพี่น้องเนาะก็เว้าไปเนาะ15,000นี่โอ้ ฮะ ฮะ15,000ใส่บุญลงไฟห้าคนเนาะพอดีเนาะ
ครับ แม่น
ผู้ละ5,000นี่
ตัวละ5,000
บอกไปเนาะว่าแม่นบ่บาปมันดอก นี่แหละเอาพี่น้องนี่เอาไปบ่โทษจบไปก่อน
อ้าว
เอา
08 333
08 333
754
754
03
03
ครับห้อยตันเมืองสวง
ห้อยตันเมืองสวงขาประจำเอาล้อประจำไปพาไปทำงาน เอาไปทำงานเราสิไปง้อขึ้นรถเด้อพี่น้องจักว่าเราได้ขายตัวใดอยู่ มันขอลืมขอเบอร์โทรเราเนาะพี่น้องเนาะ ขายไปไหนนี่ไอ้ อ๋อของคุณ ไอ้มาซื้อบ่ของแม่
บ่ผมมาจับให้เพิ่น
จะไปอีพอ
ครับ
เอาไปหยังดอกเราก็ดีมีธุระธุรังอยู่ให้เราบอกกันก่อนเนาะ
ครับผม
เอา ทายผู้อื่นไปก่อนก็ได้พี่น้อง สนามงัวบ้านใหม่หลายเด้พี่น้องงัวหลาย งัวก็ตัวใหญ่ราคาเป็นตาซื้อครับ ผู้ใดอยากซื้องัวก็ซื้อนานี่พี่น้อง ผู้น่ะงัวบ่หน่อยดิ พุ่นบ่หน่อย บ่หน่อย ผู้พุ่นเป็นซื้อกันแล้วเพิ่นบางอันเพิ่นสิเปลงัวขึ้นรถ พุ่น เพิ่นก็มานี่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ สนามงัวบ้านใหม่ งัวบ้านดอกไม้คนก็เริ่มมามึงแล้วดิงัว ถามว่าไม่อ่ะติดตามติดชมเด้องัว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  งัวบ้านดอกไม้ พี่น้องสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย ผู้มาซื้อก็มาซื้อเด้ คนงัวก็หลายเด้พี่น้อง งัวหลาย คนก็หลายอยู่ คนก็หลายเด้ สนามงัวบ้านดอกไม้ อ่ะ โอ้ยงัวเริ่มหลายว่ะ งัวหลายขึ้นงัวหลายขึ้น ผู้ซื้องัวเป็นแต่ซื้อได้พี่น้องซื้องัวหนา อ่ะ นี่ติดตามสนามงัวบ้านดอกไม้ ไป เป็นไงมื้อนี้เริ่มติงแล้วมะ เริ่มติงเด้สัญญาเริ่มสีขวกๆอีกคือเก่าแล้ว
ฟัง
เริ่มปึงปังปังกำลังออกอาวุธข้างในกำลังเล่งกันบ่หน่อยโต อ่ะติดตามติชมเด้อสนามว่าใหม่พุ่นแผนกบัญชีเพิ่นขาได้สิสมุดในบัญชีเพิ่นนะ <laughs> แผนกขายอันนี้ก็เอามากับบ่ชนะบ่ครบนี่อ๋อสุดท้าย นี่แหละ อ่ะนี่สนามมวยใหม่ที่ตั้งกับรถกับติดไฟดอกไฟแดงเนาะ ทางไปโรยเอ็ดนี่ติดไฟแดงหน่อยทางกันลงไปพยัคฆ์กรุงเทพนี่อ่ะสวัสดีครับ